สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันที่ 24 นะคะ ของวันที่ 24 เจ็บคอ 24 นะคะ ของวันที่ 24 เราก็มาดูนะคะ เราแตกสี่น้อย 9 เด้งนะคะ สี่น้อยได้ทั้งวิ่งลูดตัวเจาะนะคะ นับเอาหมดเลยแอดเม็ดเดียวนะคะ โอ้ เม็ดเดียวช่วงนี้ปังนะคะ 2-3 วันติดแล้วมั้งคะเม็ดเดียว วันนี้เราก็ได้ 56 ตรงๆเลยนะคะ เสียดายไม่มา 596 เนาะ โอ้ โชคดีที่มันไม่มานี่ค่ะ โอ้ นึกว่ามันจะไม่มาแล้วค่ะ แต่โชคดีนะคะ มารอบปก รอบปกนี่เม็ดเดียวไม่เข้านานมากแล้วนะคะ เพิ่งจะเข้าวันนี้หรือเปล่าฮึ 2-3 เมื่อวานเข้าวันไหน รอบไหนฮึ แอดมึนหัว งง <laughs> มัวแต่ไปหาค่าปลาทูนะคะ แอดก็มาลงให้ทุกคนค่ะ เผื่อทุกคนรอคอยนะคะ แอดรู้เลยรอคอยเม็ดเดียวนะเนี่ย <laughs> เอาไว้พิจารณากันดูนะคะ เฮ้ย โอ้ย แอดก็ไม่ได้กันพวกนี้เนาะ แอดดันชอบตารางนี้เด้พวกนี้นี่ ชอบตารางพวกนี้ค่ะ ใครที่พอมีทุนก็กันตารางนี้ไว้หน่อยนะคะ ตัวเจาะแอดว่าพวก 59 นี่น่าจะยังอยู่นะคะ โอ้ย 12 มาโหดมากค่ะ 12 มาโหดเนาะ เอารอดูกันละค่ะ พรุ่งนี้จะมาแนวไหน เสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน เสาร์อาทิตย์แอดชอบตายนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ใครที่จะตามก็พิจารณากันดูก่อนนะคะ มาดูค่ะ เราแตกสี่น้อย 9 เด้งนะคะ แอดเจาะเข้า 93 56 62 178 นะคะ ตอนไม่อัดคลิปมันก็ไม่ง่วงนะคะ มันจะง่วงได้ไง นอนลุ้นหวยเฉยๆนะคะ เม็ดเดียวก็เข้าไปนะคะ 56 ตรงๆเลยนะคะ นี่ 56 59 นะคะ ใครซื้อหวยไม่กลับนี่ โอ้ย แอดเหลือใจเด้อ ถ้าซื้อหวยบ่กลับแค่เม็ดเดียวเองนะคะ ถ้าแอดบางทีถ้าแอดให้อย่างนี้บางคนอาจจะเอาไปเล่น 3 ตัวได้นะคะ 569 ไม่ใช่ว่าไม่มานะคะ นี่ แอดก็ไม่ได้เขียน 3 ตัวของวันพรุ่งนี้ให้ด้วยสิ นี่ 56 59 ถ้ามี 6 กับ 9 อย่างนี้ทุกคนกลับหัวเลยนะคะ นี่เห็นไหมนี่ 5 56 ตรงๆเลยนะคะ ไม่รู้ละใครได้ไม่ได้แอดได้นะคะ แต่ใครได้เม็ดเดียวก็ดีใจด้วยนะคะ ถือว่าแตกมา 3 วันติดแล้วนะคะ ตั้งแต่ 17 นะคะ ตารางนะคะ ตารางเข้า 660 56 60 78 นะคะ ตารางเข้าไม่แตก 3 ตัวค่ะ ตารางไม่แตก 3 ตัวนะคะหวย โอ้ใครแตก 3 ตัวนี่มันสุดยอดแล้วเด้ พวกเจ้าก็จับเอาในตารางกันดูค่ะ ตารางเล่นทั้งวันก็ปังนะคะ ตารางเล่นทั้งวันนี้แตกดีดีเด้อ พอเราให้อีกสูตรหนึ่งไปสูตรหนึ่งได้หาหน่อยก็ ใครชอบแอดมีทั้งสูตรรวมแล้วก็สูตรอันนี้คือสูตรรวมนะคะ อันนี้คือสูตรแยกนะคะ นี่สูตรแยกแอดให้แค่วิ่งลูดนะคะ แอดให้แค่วิ่งลูดก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ วิ่งลูดของวันที่ 24 นะคะ แอดให้ 609 โอ้เป็นตะมา 3 ตัวเถอะพี่น้อง 609 อ้าว <laughs> พิจารณากันดูนะคะทุกคน มีหลายตัวค่ะ 3 ตัวที่แอดไม่ได้เขียนให้นะคะ เพราะว่า โอ้หาจับเอาในตารางพวกเจ้า ส่วนตัวข่อยก็สิไปเพิ่มมาดอก <laughs> มันเยอะค่ะทุกคนมันเยอะนะคะ แอดเล่นหลาย 3 ตัว 2 ตัวก็ไม่ไหวเลย FC บอก มาดูกันนะคะ ตัวเจาะนะคะ 5956 นะคะ 50 51 นะคะ 69 69 นี่มันแปลงเป็น 66 แล้วก็ 99 ได้นะคะ เผื่อใครชอบด้วย 60 90 61 91 ถ้ามี 6 แอดจะกลับหัวเป็น 9 ให้ทันทีเลยนะคะ 79 67 นะคะ 7071 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่ แอดว่า 21 มันจะยังจะอยู่ได้ทุกคนนี่ พรุ่งนี้นะ 21 23 นี่ห่วยกันไว้เนี่ยเมียงเขียนไว้ก่อนเผื่อมีไผมากนำเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 37 นะคะ ทุกคนเล็งแค่เม็ดเดียวแหละแอดว่านะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เข้า 3 วันติดแล้วนะคะ ใครที่ได้แอดดีใจด้วยนะคะ ช่วงนี้เม็ดเดียวปังเนาะ พรุ่งนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะ แอดกันก่อนแอดกลัว 12 มาอีกนะคะสิมาอีกบ่เนาะ กันไว้ค่ะ บอกตัวเองนี่แหละค่ะ ส่วนตัวแอดไปอยู่แล้วนะคะ พวก 22 23 24 เนาะ 33 34 35 โอ้ยแอดว่าดาวโปกคืนนี้ไม่หนี 7ว่ะ ไม่หนี 7 ไม่หนี 8ไม่มันสิมาอีกบ่นี่สูตรเนี้ยชอบไปดาวโปกสูตรฮานอยเนี่ย โอ้ยแอดสิไปอันนี้ รีบอัดคลิปจะรีบไปไอ้นี่ดาวปกนะคะ สวยดาวบัวหลวงเฮ้ยเดี๋ยวนี้ วันโกนนะคะพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันโกนระวังเลขทูบหน่อยนะคะ วันโกนวันพระระวังเลขทูบหน่อยนะคะ เลขทูบ738นี่แหละค่ะ738นะคะ เอ้ยทูบมันที่แอดชอบเขียนให้เนาะ940อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เขียนให้นะคะ เขียนแน่สัน โอ้บ่เขียนดอก เอานี่ละ มักตัวใดก็หาจับเอาพวกเจ้า826โอ้ยงามงามงาม826ก็ต้องแปลงเป็น263เลยเนาะ825นะคะในตารางมี825 706นะคะ825นะคะ706นะคะโอ้ยแอดกลัว088ตามตูดจังเลยเฮ้ย เอาไปพิจารณาเอาเด้อพวกเจ้า หลายตัวค่ะโอ้ยปวดประสาท825นะคะ7069 728 870นะคะ852 850 672 670 652 650ตัวนี้มันแปลงค่าเป็น1ได้นะคะ851บอกพวก0เนี่ยค่ะใครที่ชอบในตารางนี่ระวังมันเป็น1นะคะระวังมันแทนค่าเป็น1นี่871นี่871 851อย่างเงี้ยค่ะแอดกลัว0มันแปลงร่างเป็นมันแทนค่ากันค่ะสำหรับ3ตัวนะคะใครชอบ3ตัวก็พิจารณากันดูนะคะน่าจะเข้าอยู่มั่งสักหวยหน้าพรุ่งนี้เนาะสักหน่อย ถ้าตัดเล่นในตารางจะเป็น50 52นะคะ70 72อ่ะ70อีกแล้ว70มาบ่อยมากนะคะ50 52 70 72นะคะ8565นะคะ8767ก็กำหัว9เอานะคะ8060 8262อันนี้คือวิธีตัดเล่นในตารางอันนี้นะคะแต่ถ้าพวกอย่างนี้ก็จะเป็นชุบชุบนี่ V1 ตัว V คว่ำ V หงายตัว L นอก L ในนะคะขอแค่ในตารางมันมีให้ครบทุกตัวที่มันจะออกพรุ่งนี้นี่ยังไงก็เข้าค่ะ012โอ้ยแอดตามแต่เลี่ยงนี่แหละทุกคนมันสิหายไปใส่อยู่นี่เลี่ยง เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคนแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเม็ดเดียวพรุ่งนี้37จะมาไหมอ่ะ37เอาไปพิจารณากันดูนะคะส่วนตัวที่แอดติ๊ก59ให้แอดว่า เฮ้ยมันน่าจะยังไม่หนีนะคะ59 59แอดว่ามีโอกาสนะคะ59นี่ ถ้า3ตัวนะคะใครอยากลอง3ตัวนะคะลอง2 3 7ดูค่ะแอดไม่ได้เอา2ใส่ให้นะคะเพราะบางคนก็ เนาะ นี่2 3 7นี่ค่ะ2 3 7นะคะลองดูค่ะเม็ดเดียว3ตัวนะคะนี่ แอดเอาแค่37ขึ้นให้นะคะ ห่วยบุเมนเอา37ให้เขียดแลดมา27ซะละ ว้า มันบ่ใส่มันบ่ใส่ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเม็ดเดียว พรุ่งนี้ก็ขอให้เม็ดเดียวแตกอีกนะคะ รอบไหนก็ขอให้มาเถอะมันไม่มี6ไม่มี9ค่ะ มันไม่ต้องกลับหัวก็โอเคอยู่ค่ะพรุ่งนี้สูตรได้37นะคะสำหรับเม็ดเดียวอ้าว37เลขทูบเลยนี่ลืมแล้วเนี่ย738โว้าว กันไว้หน่อยนะคะเผื่อส่งท้ายนะคะเผื่อเลขทูบส่งท้ายวันโกนวันพระนะคะคอยกรีดผู้เดียวเด้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ เนี่ย ไปแล้วเด้อมันหมานเด้อค่ะ